อุ๊ย อ่ะคุณ
รอ รอนานไหมครับ
ก็ไม่นานฉันเพิ่งมา
อ๋อ
เออคือแบบเราสองคนก็คุยกันมานานแล้วอะเนาะ
ครับ
คือฉันก็แบบว่าแบบอยากรู้ว่าทำไมเมื่อไหร่คุณจะ คบกับฉัน
อ๋อคือคนเราจะคบกันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยากให้มันแน่ใจก่อนมั่นใจก่อนสร้างความมั่นใจให้กันและกันนะครับ
จริงๆแล้วถ้าคุณอยากมั่นใจตัวอุบอิบอะคุณถามอุบอิบได้ทุกเรื่องเลยนะคะอุบอิบมาตอบคุณได้หมดเลยอะค่ะ
คือผมกลัวคุณไม่โอเคเลยครับ
โอ้ยฉันโอเคค่ะคุณพงศักดิ์
คืองั้นผมถามได้เนาะ
ได้เลยค่ะ
เออก่อนที่จะมาคบกับผมเคยคบกับใครไหม
อย่าเรียกว่าคบเลยค่ะแต่ถามว่าคุยหรือว่าแบบอะไรเงี้ยก็มีมาค่ะ
อ๋อแล้วก็เคยไปกินข้าวด้วยกันไหม
ก็ปกติค่ะดูหนังฟังเพลงก็กินข้าวค่ะ
เขาเคยจับจับมือคุณไหม
ก็จับอะค่ะก็จับ
อ๋อเหรอ
คุณคะ